เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจกว่า ห้าสิบ นายยังคงตรึงกำลังล้อมพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลป่ากู อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี หลังพลตำรวจตรีสุชาติธีรสวัสดิ์ หัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนคดีสำคัญ ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพันเอกคมกฤษรัตนฉายา ผู้บังคับหน่วยกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ส่วนที่กำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ซึ่งพบการเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วม โดยเฉพาะกลุ่ม อาร์ เค เค หลังสืบทราบว่าผู้ต้องสงสัยในคดีประกบยิงทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีที่ ยี่สิบห้า เสียชีวิต สี่ นาย บาดเจ็บ สอง นาย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว จากการปิดล้อมตรวจค้นสามารถจับกุมตัวนายฮัมราตาเฮ อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นบุคคลเป้าหมายและผู้ต้องสงสัย จากนั้นจึงรีบนำตัวไปสอบสวนที่หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบห้า ทั้งนี้การคุมตัวนายฮัมราเป็นผู้ต้องสงสัยนั้นนะครับ เนื่องจากว่าหลังสอบสวนตามพยานหลักฐาน โดยเฉพาะการซักทอดจากผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้ และการเชื่อมโยงของหลักฐานต่างๆ พบว่านายฮัมรานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ โดยเฉพาะน่าจะเป็นบุคคลที่อยู่ในชุดปฏิบัติการบนรถยนต์คันที่สาม ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวไว้ เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการสอบสวน ด้านนายฮัมรายังคงให้การปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยไว้สอบปากคำสามคนนะครับ แต่ว่าล่าสุดได้มีการปล่อยตัว สองในสามคนไปแล้ว หลังจากพบว่าทั้งสองคนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี ยกเว้นนาย อิสมาแอร์ ดาโอง ที่ภายหลังรับสารภาพว่าเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ติดตามชุดทหาร ตั้งแต่ตลาดนัดจนมาถึงจุดเกิดเหตุ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการควบคุมตัวไว้และเตรียมที่จะขออำนาจศาลออกหมายจับ เพื่อที่จะดำเนินคดีในข้อหามีส่วนร่วมในการก่อเหตุ ส่วนความคืบหน้าคดีคาร์บอมหลังโรงแรม ซี เอส ปัตตานี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น พลตำรวจตรีพิเชษฐ์ปิติเศรษฐพันธ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่า ในวันพรุ่งนี้เตรียมออกหมายจับหนึ่งในสองคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุ โดยเป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์ตามหลังรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ เพื่อรอรับคนขับรถยนต์ให้หลบหนี ซึ่งเจ้าหน้าที่มีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจน